นี้ข้าพเจ้าขอขมาเจ้าที่ผู้คุ้มครอง จงอย่าได้ถือสาตัวของข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าพูดคำอันใดออกไป ก็อย่าได้ถือสาในคำวาจาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามาดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้จงคุ้มครอง ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดา จงมาสถิตณบ่าซ้ายและณบ่าขวาของข้าพเจ้าและมาเป็นน้ำลายในปากของข้าพเจ้าเมื่อกูพูดพร่ำอันใดออกไป ขอให้เป็นพระเวทพระมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์เมื่อกูวาจาของกูพูดพร่ำอันใดออกไป ขอให้เป็นวาจานั้นศักดิ์สิทธิ์แม่นยำยิ่งนักแล ขอให้เปิดปุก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 ลุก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 ปุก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 ลุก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 ปุกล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 ุกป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 ุกลุกลุกลุก จงลุกขึ้นมาเถิดยะยามหาเทวาจงมาประสิทธิเม เนาะ
ครับ
ท่านก็จะบอกขึ้นบอกลงตามภาษาของคนเรามันทำบุญไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อ
บางคนถวายหอระฆัง บางคนทำบุญด้วยการใส่บาตร บางคนทำบุญด้วยการบริจาค บุญมันไม่เหมือนกันลูกจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วการได้การดีการโชคดีมันก็จะไม่เหมือนกันนะลูก
ครับ
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าถามว่าที่นี่จะเจริญไหมเจริญนะคะ
อืม
ค่ะ
เจริญ แต่ว่าจะเจริญอีกสี่งวด
อีกสี่งวดเนาะสาธุ
โอ้ยสาธุ <chuckles>
นี่ก็ได้แล้วนะ นี่ก็ได้หลายงวดแล้วไม่ใช่บอกเจ้าที่ท่านบอก
สองงวด สองงวด
สองงวดแล้วค่ะ
ค่ะ อีกสี่งวดเพราะท่านให้ทั้งหมดเจ็ดงวด
ที่
เท่ากับหมากที่ท่านบอกว่าให้เจ็ดคำนั่นนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าเจ้าอาวาสท่านก็จะไม่สบายแล้วก็จะลาเราไปนะคะ
ครับ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าท่านมาสร้างบุญให้กับเรา เมื่อเราได้เงินมาเราก็เอามาสร้าง แล้วมีเจ้าอาวาสคนใหม่รออยู่ คนนั้นก็มีบุญเหมือนกัน
ครับ
โอ้ค่ะ
ครับ
คนนั้นรูปร่างอ้วนท้วนค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สมบูรณ์ค่ะ
ถูกเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
ถูกเลยคนใหม่อ้วนท้วน
คนใหม่เขาจะอ้วนท้วนแต่คน
ครับถูกเลย
ค่ะ
นี้ท่านก็ผอม แต่ท่านก็มาอยู่ที่นี่นานแล้ว แต่ท่านก็เป็นคนที่เป็นคนโบราณอ่ะ นึกออกไหมคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อะไรท่านก็จะจารีตไปหมด
ครับครับถูกเลย
ถ้าท่านสบายดีหรือแข็งแรงพวกท่านไม่ได้มายืนวุ่นวายอยู่ตรงนี้หรอก
ค่ะ
เพราะว่าท่านจะเป็นคนที่ช่างปารีต
อืม
ปราณีตนิดนึง
จัดระเบียบ
จะ
แม่น
งั้นเถอะ
ระเบียบมากๆ
แม่น เลาเป็นจั่ง
เออ
เลยค่ะ
ซั้นอีหลี
ค่ะ
อย่างแม่นเลยเพิ่นท้วง เพิ่น
ค่ะ
เออ
เป็นจั่งซั้นอีหลีหลวงพ่อแม่นค่ะ
จริงๆค่ะ ตั้งแต่แม่ครูมาแม่ครูก็ไม่ได้มาทางทางที่พวกท่านมานะแม่ครูมาตามคลอง ท่านก็ให้แม่ครูขับรถมาตามคลอง
เออ
คลองก็คลองที่ท่านพายเรือมานั่นแหละค่ะ ท่าน
อืม
ท่านจะเอาคลังสินค้าไปส่งที่หนึ่งแต่มันต้องมาทางพุทธไทยสงฆ์มาจากพุทธไทยสงฆ์มาอย่างนี้
อืม อ๋อ
ภูมิเจ้าที่ตรงนี้ใหญ่นะคะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ แต่ว่าบางทีเวลาเราไหว้ก็ให้ไหว้ท่านหน่อยนะคะ
ก็บ่ได้ไหว้แล้วค่ะ
แม่นอยู่ดอกเพิ่นเป็นต้นไม้เก่าแก่บ่มีไผมาไหว้โดนแล้ว ทิ้งเพิ่นมาแต่โดนแล้ว แต่หล้าเป็นเด็กน้อยก็เห็นคนทิ้งมาแต่โดนแล้ว
ค่ะ เพราะว่าที่นี่
สามสิบเอ็ดปีมานี่
ที่ทิ้งไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าที่นี่เคยทำเคยทำพิษไว้ให้คนกลัว
อื
ครับครับ
อืม
ม
เขาก็เลยไม่มา
ครับถูกถูกครับ
อื
แม่นค่ะ
ม
ก็เลิกทำพิษเสียนะคะ เขาจะได้มา
ครับ
มันก็นานแล้วเขาก็คงจะน่าจะเลิกกลัวได้แล้วเนาะ คนทำพิษไว้ก็ท่านทำพิษไว้ไงเมื่อก่อนมันก็กลัว
แม่นอยู่ดอก
เพราะว่ามันไอ้นี่หายก็มาขอไอ้นั่นไม่เจอก็มาขอ ไอ้นี่ คือทุกอย่างอาจจะต้องมาขอที่นี่ แต่บางคนก็ให้บางคนก็ไม่ให้
ค่ะ
พอท่านมีความหวัง พอมันไม่ได้ท่านก็เลยทำโทษ บาง
อืม
อืม
คนก็เดินไม่ได้
อืม
บางคนก็จะขาล่อยขาง่อยขาขาเปลี้ยไป
อืม
บางคนก็จะเป็นนู่นนี่นั่น
ค่ะ
ป่วยไม่สบายลุกไม่ขึ้น
อืม
ก็จะบอกว่าท่านเนี่ยทำ
อืม
ที่จริงท่านไม่ได้ทำแต่ท่านเป็นคนโบราณ ท่านต้องเอาตามสัจจะของท่านเมื่อขอก็ต้องให้ เมื่อไม่ให้ท่านก็ต้องต้องทำโทษ
อืมค่ะ
แต่ไม่ได้ให้ถึงตายสักคนหรอก
อืม
แต่พอพอมันหลายคนเข้าเขาก็กลัว เขาก็ไม่มา ค่ะ
อืม
เขาก็ทิ้ง แล้วพอดีมันมีเจ้าอาวาสองค์นี้ท่านก็มาสร้างวัดป่านู่นนี่นั่นมาอยู่ท่านอยู่ได้
ครับ
มันก็ค่อยๆ คนก็ค่อยๆขยับเข้ามา
อืม
ค่ะ ก็ประมาณนี้ละค่ะ
อืม
ค่ะ
แม่ครูก็ดูเหมือนว่าแม่ครูเป็นเป็นแกะนะคะ แล้วก็เป็นมนุษย์
ไม่เป็นไร
แม่นค่ะแม่นเบิ่งเพราะว่ามัน
รู้สึกว่าพลังงานเออ
เขาก็ฟังเราเหมือนกัน
เป็น
ไม่ไม่มีที่ที่ยืนเลย
อ๋อ
เมื่อตอนหกโมงเย็นยิ่งเยอะ
อ๋อ
ค่ะ เขาจะมีชาวบ้านเขาจะมารอกินของเส้นไหว้ แต่
อืม
อ๋อ
พอดีของเส้นไหว้มันน้อยวันเนี้ย คนถูกเยอะแต่น่าจะให้ของเส้นไหว้เยอะๆหน่อยนะ
แม่น เพิ่นบ่ได้
อืม
ค่ะ
กินน้ำอีหลีล่ะมื้อนี้บ่ได้แต่งให้เพิ่น
พอพอดีมัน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 น้อย มันแย่งกันนิดนิดนึงอะไร
อืม
อ๋อค่ะค่ะ
ประมาณเนี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อืมต้องได้เฮ็ดใหม่แล้วเนาะเฮ็ดให้เพิ่นสิได้ดีขึ้น
ค่ะ แต่รอบนี้ก็ก็น่าจะถูกกันอยู่นะคะ
ค่ะสา
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
สาธุสาธุสาธุ
แม่ครูก็มีความหวังเหมือนกันค่ะ
ครับ
นะคะ
รอโชคจากแม่ครูนั่นแหละ
ค่ะแม่ครูก็จะมาขอท่านก็ไม่รู้ท่านจะเมตตาหรือเปล่าเนาะนะคะแต่เราก็มาด้วยความบริสุทธิ์ใจมาด้วยความซื่อสัตย์
อ่าครับ อืม อืม
แล้วเราก็ไม่ได้มาบนบานศาลกล่าวค่ะ เพราะว่า
อืม
ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้ท่าน
อืม
ก็มาถ้าเราถูกแล้วก็ มาช่วยสร้างนิดๆหน่อยๆในสิ่งที่เราถูกถูกมากให้มากถูกน้อยให้น้อย อันนี้ตามสัจจะตามคำพูดที่เป็นความจริง
ค่ะ
ไม่พูดโอ้อวดแล้วก็ไม่พูดว่าจะให้นู่นให้นี่ เดี๋ยวทำไม่ได้ เดี๋ยวหาว่าแม่ครูโกหก
อืม ครับ
ถูกต้องไหมคะปู่เนาะเอาตามนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าเออ
อืม
ค่ะแม่นค่ะ
แล้วเรือเสียชีวิตกี่ศพที่ในเรือ
ในเรือมันเป็นมันเป็นเรือคลังสินค้าค่ะ
เรือเออสอง อ๋อ
มันเป็นการขนของขนผ้า
อืม
ขนพวกกำไลเงินกำไลหยกกำไลทองเขาเป็นพ่อค้าค่ะ
อืม อืม
เรือเขาชื่อว่าทาราค่ะ
อืม
ชื่อเรือชื่อว่าทารา
ครับ
คารา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่สิริอ่ะมันจะมีสิริลงท้ายอะค่ะ
อืม
แต่ชื่อเขาชื่อว่าทาราสิริ
ครับอืม
ชื่อเรือ
ชื่อเรือเนาะ
ชื่อเจ้าย่าเรือ
อืม
เรือตัวนี้เป็นไม้ตะเคียนค่ะ
แล้วยังมีตกค้างอยู่ข้างล่างไหมตอนนี้
อืม
ยาวนะคะ เรือลำนี้ยาวอยู่ประมาณสิบสองศอกครึ่ง ค่ะ
อ๋อ
ทั้งตั้งแต่ยอดไปถึงปลาย
ครับ
ปลายเรือนะคะ
อืมอืม
คือมันชนกับ ไอ้นี่ แล้วพอดีมันมีการขนแล้ว มันเป็นน้ำหลากอะค่ะ
อ๋อครับ
อืม
มีคนเสียชีวิตสามคนค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะมีเด็กคนหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มีผู้หญิงหนึ่งคน
ครับ
รูปร่างท้วม
ครับ
ค่ะ แต่ผู้ชาย มันประมาณสักไม่ถึงสามร้อยหรอกไม่ถึงสามร้อยปีนะคะ
อืมครับ
ยังใหม่อยู่
อืม
แต่ว่ามันก็อยู่ลึกเนาะน้ำมันหลากนะคะ
แล้วเอาขึ้นมาหมดหรือยังไอ้เรือเรือ
ยังค่ะ ยังค่ะยังอีกสามศอกค่ะ
เขาจะขึ้นมาอีกไหม จะขึ้นมาอีกไหมเรือ
ก็ไปเอาก็ได้นะคะ
อื
อ๋อ
ค่ะไปเอาก็ได้นะเพราะเหลืออีกเหลืออีกสามวาขอโทษไม่ใช่สามศอกสามวา
ม เพิ่นบอกอยู่ว่าเพิ่นสิไปงมเอาอยู่ค่ะเพิ่นว่าอยู่พอดีมาท้วงพอดี
อ๋อ
ว่าเพิ่นว่าสิอยากไปงมเอาอยู่
อืมเหลืออีกสามวา
พอดีอั่นเอิ้นเพิ่นจั่งใดแม่ครูติ
แต่คน
ไม่ครูเออ
แม่ครูมาท้วงถูกพอดี
พันท้ายเพิ่นมาเกิดแล้วนะคะเป็นเจ้าอาวาสนะ
อ๋อครับ
ค่ะ
คนที่เพิ่นสะพายอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นมาเกิดแล้ว
ครับ
ค่ะ แต่ที่ให้โชคก็จะมีผู้หญิง
อ๋อ
ภรรยากับบริวาร
ที่เห็นเห็นแล้ว
อ
แล้วก็นาง
ว่า
ืม
ตะเคียนเจ้าทารา
มีเด็กที่เอิ้นแต่เพิ่นพ่อ
อืม
เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ
อืม
ว่า
อืม
เมื่อนั้นเพิ่นว่าเด็กวัน
เด็ก
เมื่อวันพระเนี่ย
เด็กประมาณประมาณสิบเอ็ดขวบเด็กผู้ชายคนนี้
ครับเอิ้นเอิ้นแล้วพ่อพ่ออยู่
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อวันศีลวันพระ
จริงๆค่ะ
ครับ
จริงๆนะนี่
อืม
อืม
ค่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่คือการสัมผัสได้แต่ก็แม่ครูก็สัมผัสได้ประมาณนี้แหละค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่า ลึกๆไปข้างในมันก็บอกไม่ได้
อั่น แม่ครูมีหยังที่จะแนะนำในการเฮ็ดอิหยังให้เพิ่นที่ถูกต้องที่ควรที่หยังบ่คะเกี่ยวกับที่เพิ่นมาอยู่นำจั่งซี้น่ะค่ะแนมเห็นบ่
ส่วนมากท่านก็จะให้ครบแล้วก็ทำบุญให้กับท่านนะคะทำบุญใหญ่ให้ท่านนะคะ
อืม ค่ะ
บุญมันก็ไม่มีอะไรมาก ก็เหมือนเราเราก็คิดว่าเทวดากับผีกับคนมันก็เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
บุญก็คือสิ่งที่เป็นทิพย์สิ่งที่จะพาเราไปสู่ภพหน้า
ค่ะ
ก็ถวายสังฆทาน นิมนต์พระสักเก้ารูปถวายพระใจ ก็ทำบังสกุลให้กับท่าน ถวายของเซ่นไหว้ถวายสิ่งที่เราได้มาแล้วเราอยากให้เสื้อผ้าอยากให้เรือนไทยอยากให้อะไรเราก็ให้ท่านไปให้เป็นอนุสรณ์เขาเรียกว่าอนุสาวรีย์เนาะ
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่ท่านเคยให้เราก็คือบุญคุณกับเราแต่อย่าเพิ่งให้บัดเดี๋ยวนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าให้เดี๋ยวนี้ท่านจะไม่ได้ต่ออีกต่อไป
อื
อืมครับอืม
อืมค่ะ
ค่ะสัญญาคือสัญญา
มค่ะ
ครับ
ค่ะ
สัญญาเจ็ดก็คือเจ็ด
ค่ะ
เมื่อสุดท้ายก็คือให้ นั่นคือจบ
อืม ค่ะ
การจากลาทุกอย่างมีเริ่มต้นแต่ก็ต้องมีจากลาเสมอค่ะไม่มีอะไรโด่งดังถาวร
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่อยู่กับเรานาน
ค่ะ
ทุกอย่างท่านก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีค่ะแต่ว่าท่านจะอยู่กับเราไม่นาน ถ้าอยู่กับเรานานเราก็ไม่ไหวจะเอาเงินไปไว้ที่ไหนหรอกเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อย่างนี้แหละค่ะนี่เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะแม่ครูไม่ได้บอกให้เชื่อนะคะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ในบางสิ่งบางอย่างแม่ครูก็ศรัทธาในเรื่องของพวกนี้เชื่อในเรื่องของพวกนี้
ค่ะ
แม่ครูก็อยู่กับสิ่งนี้มาก็นานแล้วแม่ครูก็มีความรู้สึกเชื่อมั่นในสิ่งนี้
ค่ะ
คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นแต่แม่ครูก็ไม่เคยมองเห็นนะแต่แม่ครูสัมผัสได้แม่ครูรับรู้ได้ก็แค่นั้นเองไม่ใช่ผู้พิเศษนะคะแต่มันเป็นความเชื่อ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ความเชื่อแล้วทำให้เรามาอยู่ในจุดนี้
ค่ะ
ค่ะ เขาบอกว่างมงายกับความเชื่อมันเหมือนกันไหมแม่ครูมันก็เป็นแค่เส้นบางๆนั่นแหละค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะถ้าเราเชื่อแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม อืม
แต่ถ้าเราไม่เชื่อต่อให้คุณไปยืนอยู่บน เขาเพชรกูฏคุณก็จะบอกว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะคุณไม่เชื่อ
อืม
แต่ถ้าคุณเชื่อคุณก็จะบอกว่าคุณมาเจอแสงธรรมแล้วมาเจอสิ่งที่ดีแล้ว
อืม
นั่นคือความเชื่อของคนเพราะฉะนั้นแล้วเราตำหนิกันไม่ได้
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเรา จะเอามันไปใช้หรือว่าจะปล่อยวางก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะโอเคเนาะอ่ะ
โอเคครับ
ค่ะเดี๋ยว
เชิญครับ
เดี๋ยวเชิญเพิ่นไปนั่ง
เราไป ไหว้